สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโนชานนท์นะครับ คอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับ อันนี้เรากำลังเรียนลายพิณนะครับคอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับเป็นช่วงลำซิ่งนะครับช่วงนี้โน้ตจะเยอะหน่อยนะครับต้องค่อยๆไล่ไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับประติดประต่อกันไปนะครับ ใครที่ดูมาจากเริ่มต้นนะครับก็ ค่อยๆฝึกตามกันมานะครับมาถึงตรงนี้นะครับถือว่าเลยครึ่งทางไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองไล่ตามผมทีละหน่อยนะครับ อี พี ที่สิบสองนี้นะครับเริ่มจาก เริ่มจากห้องที่ เก้าสิบแปด นะครับดูหมายเลขห้องที่หัวนะครับ นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไล่ช้าๆให้ดูนะ ที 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 ทีมีทีโซลาทีมีทีโซลาที นะครับต่อไปห้องที่หนึ่งร้อย ทีมีทีโซลาทีมีทีโซลาทีมีทีโซลาที เลทีลาทีเลลาที เลทีลาลี เลทีลาทีเลลาที นะครับ ต่อไปถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นะครับ ดีดสลับระหว่างสายเปล่านะครับกับการนับโน้ตนะครับสายเปล่า สายหนึ่งก็คือมีนะครับ ทีมีเลมีมีมีเลมีทีมีเลมีมีมีเลมีที สองรอบนะครับเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยสองนะครับ ต่อมาเป็นหนึ่งร้อยสามนะครับ ทีเลมี ทีเลมีเลทีเลทีมี ทีเลมีเลทีเลมีเลทีเลมีเล ที แต่ตัวนี้ควบได้เลยนะครับทีเลทีเล ทีเลมีเลทีเลมี เลทีเลมีเล อ่าต่อไปหนึ่งร้อยสี่นะครับ ทีลาเลลาทีลาเลลาทีลาทีลาซอลลาซอนฟามี นะครับเป็นฟา sharp นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเล่นใส่จังหวะให้ดูนะครับ นะครับตอนพยายามเคลื่อนโน้ตขึ้นมานะครับ นะครับเคลื่อนนิ้วชี้มานะครับ จากลามาซอนนะครับใช้นิ้วเดียวกันนะครับก็คือนิ้วชี้ อ่าอันนี้ก็นิ้วชี้เคลื่อนขึ้นมานะครับทบทวนให้ดูอีกทีนะครับใส่จังหวะนะ นะครับ อี พี สิบสองนะครับ นะครับลาไปก่อนเดี๋ยวติดตาม อี พี ที่สิบสามนะครับช่วง ลำซิ่งนะครับของลายคอนสวรรค์พันลำซิ่งต่อไปนะครับสวัสดีครับ